กราบสวัสดีครับผมวันนี้ปะกับช่องกินลำกินดีสไตล์บ้านๆครับผม วันนี้มาปะ เมนูง่ายๆครับผมง่ายๆสไตล์บ้านๆเลยเนาะ นี่จะเป็นมาม่าเผ็ดคูณ3ครับผมอันนี้จะเป็น น้ำพริกปลาร้าครับผมน้ำพริกปลาร้าก็คือ คล้ายๆน้ำพริกหนุ่มมา น้ำพริกปลาร้า ของผมนี่ มันเผ็ดไม่พอครับผมคูณ3นี่ พริกป่นครับผมนี่ คั่วเองหอมๆเลยครับผม พริกป่นครับผมนี่ คั่วเองหอมๆเลยนี่ ใส่ลงไป นี่ ผมเคยกินแล้วนะพริกเนี่ยเผ็ดมาก นี่ อันนี้จะเป็น กุ้งครับผม กุ้งมากับมาม่า โรยลงไป ขออนุญาตคนแป๊บนึงนะครับ โคเลโคเลแป๊บ เห็นบอมา ลุยกันเลยครับผม คำนี้เผื่อพี่เผื่อน้องรถต่างเฟือง3 2 1มา เผ็ด ไข่ดาว เผ็ดบวกเผ็ด อันนี้ก็เผ็ด แถวบ้านผมเขาเรียกว่า น้ำพริกฮ้า เผ็ด ไม่ไหว